โอเคก็กราบสวัสดีเนี่ยผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP แล้วใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมอัปเดตเกี่ยวกับตัวผ้าปิดปากลาวาไปว่ามันยังไง
และใครที่หาเว็บเติมเกมให้เทพต้องขั้นเทพเลยเติมถูกเข้าไวไม่เกิน 1 นาทีส่งของขวัญก็ได้ตอนนี้มีโค้ดเรดบูด้วย เติมได้แทบทุกเกมมีทั้งส่วนลดและโบนัสเติมให้เป็นเทพต้องขั้นเทพลิงก์ในคำอธิบายหรือพิมพ์หาใน Google ได้เลย
อะไรบ้างนะครับผมใครที่ไม่ไปดูก็ไปดูกันได้คลิปเมื่อวานเลยนะครับผมแล้วก็มีคนถามมาว่าไม่มีกิจกรรมสายฟรีรีวิวเลยเหรอพี่นะครับวันนี้เราก็จะมาดูกิจกรรมสายฟรีกันนะครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดนะครับผมกิจกรรมนี้มีข้อจำกัดยังไงเดี๋ยวเราจะไปฟังกันเลยนะครับผมเป็น Free Fire X Shopee Cut นะครับผม Shopee Cut ก็คือจะเป็นเกมใหม่นะครับเกมใหม่ที่ จะเข้ามาใน Steam นะครับผม Steam คืออะไรนะครับผม Steam ก็คือ เป็นตัวโปรแกรมนะครับผมเป็นโปรแกรมในคอมนะครับผมที่เวลาเราจะโหลดเกมในคอมเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปที่ Steam นะครับผมในบางเกมนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ Steam นะครับผมเป็นตัวหาเกมในคอมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ค้นหาตัว Shopee Cut ไปนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเปิดให้เล่นในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็ Free Fire ก็สามารถทำภารกิจลับได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนั่นเองนะครับผมมาเล่นยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันแล้วกันเนาะสำหรับเกมตัวนี้น่าจะเล่นไม่ยากดูจากตัวเกมแล้วนะครับผมตัวนี้เนาะนะครับผมเป็นเกม Shopee Cut ที่หาโหลดได้ใน Steam นะครับผมใครที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้ว่า Steam คืออะไรนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้แล้วก็สำหรับกิจกรรมที่จะเข้ามาให้กดใน Free Fire จะมาเป็นแบบ web event นะครับผม web event ก็คือจะเป็นเหมือนพวกตลาดนัดนะครับผมอาจจะไม่ได้มาแบบว่าตั้งแต่เที่ยงคืนเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมอาจจะต้องรอตี 4หรือว่ารอตอนเช้าอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นการเล่นเกม Shopee Cut นะครับผมเกมเมื่อกี้นี้ที่เราโหลดใน Steam เนี่ยเล่นครบปุ๊บเราก็จะได้ของมานะครับผม 30 นาทีจะได้เป็นตั๋วโก้นะครับผม 60 นาทีจะได้เป็นตั๋ว diamond 120 นาทีนะครับหรือว่า 2 ชั่วโมงก็จะได้เป็นเจ้าตัว Ice Wall นะครับผมตัวท่าคู่ 150 นาทีนะครับแล้วก็ 300 นาทีเนี่ยก็รับไปเลยมินิอูซี่ไดเป่าผมนั่นเองนะครับผมก็เป็นของที่น่าจะเกี่ยวกับ Shopee Cut ด้วยเป็นเกมเกี่ยวกับการตัดผมอะไรประมาณนี้นะครับผมมีไดเป่าผมมีนู่นมีนี่ด้วยนั่นเองเนาะนะครับผมแล้วก็การเชื่อมนะครับผม Free Fire กับ Steam ก็คือจะมีหน้าให้เชื่อมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นการกด login ตัว Free Fire ด้านบนนะครับผมแล้วก็ login Steam ด้านล่างนะครับผมไอตัว Steam เนี่ยมันก็จะมีตัว ID กับรหัสเนี่ยไม่เหมือนกันนะของแต่ละคนนั่นเองนะครับผมแต่ผมมองว่ากิจกรรมนี้เนี่ยน่าจะมีคนรับทำนะครับผมถ้ามันเล่นได้แค่ในคอมสำหรับตัว Shopee Cut เนี่ยมันน่าจะมีคนแบบว่ารับทำกิจกรรมนี้รับเล่น Shopee Cut ครบ 6 ชั่วโมงนะครับผมกี่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับผมสำหรับการแบบสำหรับใครที่แบบว่ามีคอมนั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดนะครับผมสำหรับใครที่มีแค่มือถือก็อาจจะยังไม่ได้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมก็น่าจะได้แค่ในคอมเพราะว่ามันขึ้นแค่ตัว Steam เนาะผมไปหาใน App Store มาแล้วนะครับผมว่าแบบว่ามันจะมี Shopee Cut เนี่ยมาเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับผมก็คือมันไม่ขึ้นนะครับผมไม่มีในหน้าเร็วๆนี้สำหรับตัว Shopee Cut นั่นเองนะครับผมแต่ผมว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวก็มีคนมาโพสต์หาแบบว่ารับทำอะไรประมาณนี้รับทำกิจกรรม Shopee Cut เล่นครบ 6 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็เป็นการเล่นเกมครบแล้วก็รับนั่นเองเนาะสำหรับของรางวัลนะครับผมของรางวัลก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนี่หน้าตาท่าคู่นะครับผมเป็นท่าที่ค้างได้มีเสียงแล้วก็เป็นท่าคู่ด้วยนะครับผมสำหรับท่าตัวนี้นะเป็นการแบบว่าเหมือนกับเราเล่น Shopee Cut อยู่เนี่ยแหละไปเล่นแบบว่าเล่นจอยเกมนั่นเองนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้แบบว่ามีการแบบว่า แบบใส่อารมณ์ด้วยนิดนึงประมาณนี้นะครับผมเวลาเล่นนั่นเองเนาะประมาณนี้เป็นท่าคู่นี่แหละนะครับผมถือว่าเป็นท่าที่ถ้าไม่มีท่าคู่เนี่ยกิจกรรมนี้อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับผมแต่พอมีท่าคู่มาก็เลยมีคนอยากได้เยอะนั่นเองมันก็เป็นท่าฟรีนั่นแหละนะครับผมเล่น Shopee Cut ครบแล้วก็รับท่าตัวนี้มานั่นเองนะครับผมในวันที่5นะครับผมน่าจะถึงวันที่18นะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมน่าจะใช่นะมาอยู่ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับผมกิจกรรมเล่น Shopee Cut ตัวนี้นั่นเองเนาะ150เอ้ย300 มันก็เท่าไหร่อ่ะ5ชั่วโมงนะครับผมได้ตัวมินิอูซี่ตัวนี้ไปเป็น mag 2แม่น1ลบระยะนะครับผมอูซี่ mag 2ก็ดีเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะอูซี่ mag 2แล้วก็เป็นไดร์เป่าผมปั่นๆแบบนี้ด้วยนะแล้วก็ไอซ์วอลนะครับผมตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมน่าจะเป็น150หรือ120นั่นแหละนาทีนะครับผมก็เล่นรับไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ วันที่5นะครับผมอันนี้มีแค่มือถือก็ทำได้นะครับผมเล่น rank 44รับไปเลยนะครับผมทรงผมผมน้อยคอยรักตัวนี้นั่นเองนะครับผมเป็น afro มีไฟสีแดงแบบนี้นั่นเองนะแบบว่าหัวร้อนหัวร้อนอะไรประมาณนี้แล้วก็จะได้เป็นไม้เบสบอลนะครับผมไม้กวาดตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมมันไม่ใช่ไม้ถูพื้นนี่มันเป็นไม้กวาดผมนึกว่าไม้ถูพื้นตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวแบนเนอร์กับโปรไฟล์ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นการเล่น 44 รับนะครับเล่น rank 44 รับไปเลย 4 อย่างเนาะแล้วก็อีก 3 อย่างด้านบนเนี่ยจะเป็นเล่น Shopee Cut นะครับผมเล่นเกม Shopee Cut ใน Steam นะครับผมแล้วก็รับของใน Free Fire ไปได้เลย 3 อย่างนั่นเองนะครับผมโอเคก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าสงสัยตรงไหนอะไรประมาณไหนวันนี้ก็อาจจะมาแบบว่าสั้นๆนะครับผมแล้วก็ใครที่รอผ้าปิดปากนะครับผมผ้าปิดปากลาวานะครับผมวันที่ 6 ก็จะมาแล้วนะครับผมเป็นตัวรังผึ้งโทเค็นกลางนะครับผมเข้าของที่มีทีไรเนี่ยแหลกทุกทีเลยนะครับผมนี่เป็นผ้าปิดปากตัวนี้นะครับผมก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมผ้าปิดปากลาวานะครับผมแล้วก็ผ้าปิดปากดำก็มาด้วยนะครับผมสีอื่นก็มาด้วยผมชอบสีนี้นะเนี่ยสวยดีนะครับผมดำขาวเนาะมาหมดเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องจำนวนโทเค็นเนี่ยก็อาจจะเท่ารอบที่แล้วนะอันนี้คือคาดการณ์ว่าอาจจะนะเพราะว่าถ้ามาเยอะกว่าเดิมเนี่ย GM อาจจะโดนบ่นได้นะครับผมอันนี้ก็มาเป็น359โทเค็นนะครับผมตัวนี้ก็299ตัวนี้169นะครับผมก็น่าจะเท่าเดิมนะตัวนี้สำหรับตัวโทเค็นที่ใช้แลกนะครับผมก็เป็นโทเค็นตัวรังผึ้งโทเค็นกลางก็จะเป็นโทเค็นสีเหลืองนะครับผมพิมพ์เขียวผมเยอะมากแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับผมก็จะเป็นโทเค็นสีเหลืองตัวนี้นี่แหละนะครับผมมาวันที่6ถึงวันที่เท่าไหร่หวาน่าจะ6ถึง14หรือ15นี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมนะก็นั่นแหละไปดูกันได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของคลิปนี้เนาะแล้วก็ใครจะเติมนะครับผมก็ไปเติมกันได้ที่ขั้นเทพเลยนะครับผมลิงก์อยู่ในคำอธิบายกดเข้าไปเติมกันได้นะครับผมหรือว่าใครที่เติมไม่เข้าเติมไม่เป็นนะครับผมก็ทักไปที่เพจได้เลยนะครับผมเพจในเฟซนั่นแหละนะครับผมก็ มีแอดมินรอตอบอยู่นะครับผมแล้วก็ผู้ติดตาม 300,000 นะครับผมเพจไอเว็บเปิดมากว่า 9 ปีนะครับผมโนบิดแน่นอน 100% นะครับผมกิจกรรมตัว ผ้าปิดปากนะครับผมอยู่ถึงวันที่ 24 นะครับผม6ถึง24 กุมภาพันธ์นี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วันที่ 13 นี้นะครับผม JJK ก็จะหมดการ collab แล้วนั่นเอง collab หน้าก็ตามที่บอกไปอาจจะเป็นกินทามะก็ได้นะครับผมใครที่เคยดูก็เป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเฮฮามากๆเลยนะครับกินทามะแล้วก็ตัวร่มตัวนี้ก็สามารถทำภารกิจแล้วก็รับได้แล้วด้วยนะครับร่มชูชีพเพื่อปัดเป่าคำสาปนะครับผมสะสมกันให้ครบด้วยนะครับผมอย่าลืมไปทำภารกิจรับของฟรีกันด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรม Free Fire X มหาเวทผนึกมารเพราะว่ามันก็จะหมด collab แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้ใครชอบก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายกรูม